เดือนสองเดือนที่ผ่านมาครับเพื่อนๆในปีที่ผ่านมาเนี่ยการลงคลิปวิดีโอของเราอ่ะมันจะไม่มีเวลาที่แน่นอนคือมันจะไม่ชัดเจนใช่ไหมครับมันทำให้ได้ดูบ้างบางคนก็ไม่ได้ดูบ้างบางคนก็ต่อเนื่องบางคนก็ไม่ต่อเนื่องกับเนื้อหาที่ดูกลางๆเดือนมิถุนาหรือต้นๆเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะครับเราได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการลงคลิปวิดีโอในช่องใหม่ครับซึ่งคลิปวิดีโอของเราอ่ะมันจะ on air ทุกทุกหกโมงเช้าของทุกวัน ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆพอจะมีเวลาไม่ยังไม่ได้ออกไปทำงานทำการมีเวลานั่งพักเบรกจิบกาแฟกาแฟตอนเช้าก็ก็ยังสามารถที่จะเปิดคลิปวิดีโอของเราฟังไปด้วยทำงานทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆไปด้วยในช่วงระยะเวลา ห้า นาที สิบ นาทีสัดส่วนโดยเฉลี่ยก็ยังพอทำได้งั้นก็ฝากเพื่อนๆไว้นิดหนึ่งนะครับว่าเราจะเจอกันทุกๆหกโมงเช้าของทุกวัน
ผมจำไม่ได้แล้วเพื่อนๆมันนานแล้วล่ะแต่ว่าผมแคปคอมเมนต์นี้ไว้คิดว่าวันหนึ่งถ้ามีเวลาว่างๆจะมาทำคลิปวิดีโอทบทวนแล้วก็ย้อนความเกี่ยวกับเหตุผลว่าทำไมใครที่ยังจำเป็นและไม่จำเป็นเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับวิธีการเก่าแบบนี้ต้นเรื่องของคลิปวิดีโอนี้มาจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆท่านหนึ่งครับที่ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอของผมผมจำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนนะเพื่อนๆนะเพราะว่าผมแคปไว้นานแล้วล่ะถามผมว่าปุ๋ยรองพื้นในนาข้าวอ่ะเราจำเป็นต้องใช้สูตรไหนผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มต้นยังไงนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆพยายามที่จะ ลำดับเนื้อเรื่องตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันทีละขั้นทีละสเต็ปให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้นะเพราะว่าณวันนี้เองอ่ะเราไม่ได้ทำเนื้อหาที่มัน ขยี้หรือว่าไปเจาะจงหรือว่าพยายามจะเขาเรียกอะไรอ่ะประมาณว่าจะจะจะชี้นำหรือว่าจะส่งเสริมหรือว่าจะ กระตุ้นทำให้คนพยายามใช้ปุ๋ยเคมีให้มากกับนาข้าวโดยที่ไม่ได้เข้าใจถึงเหตุถึงผลของการใช้งานที่ถูกต้องจริงๆแล้วมันจะเป็นผลเสียผลร้ายมากกว่าผลดีดังนั้นเดี๋ยวค่อยๆอธิบายนะเพื่อนๆนะว่าคนกลุ่มไหนที่ยังมีความจำเป็นกับเรื่องนี้อยู่เนาะถ้าพูดถึงความจำเป็นเนี่ยเพื่อนๆของการใช้ปุ๋ยรองพื้นในนาข้าวเนี่ยจัดกลุ่มคนจัดลำดับคนเนี่ยมันยังเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในสภาพเดิมๆมีวิถีชีวิตในการทำนาแบบเดิมๆคำว่าเดิมๆไม่ได้แบบโบราณดึกดำบรรพ์นะเพื่อนๆนะนิยามของคำว่าเดิมของผมในที่นี้หมายความว่ากลุ่มคนที่ยังมีวิธีการใช้ปุ๋ยเคมีแบบเก่าเกี่ยวเซ็ตทำนาแบบเก่าไม่มีเวลาพักฟื้นดินแล้วก็เร่งรีบกับการทำนาต้องแข็งวันแข็งเดือนแข็งน้ำแข็งฟ้าแข็งฝนเนี่ยคนกลุ่มนี้ยังจัดอยู่ในขายหรือในกลุ่มของคนที่ยัง
มีความจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยรองพื้นในนาข้าวอยู่นะครับเพื่อนๆ สิ่งที่ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมในนิยามของคำว่าความจำเป็นอยู่เนี่ยเพื่อนๆ มันมาจากเหตุผลอะไร เพื่อนๆครับ ความถี่ของการทำนาที่มากเนี่ยเพื่อนๆ แล้วช่วงเวลาของการพักตัวดินเนี่ยที่สั้น เราจะทำให้ดินเราอ่ะมีโอกาสได้รับออกซิเจน ได้รับ ยู วี บ้าง เพื่อที่จะทำให้เกิดการปลดปล่อยประจุไอออนที่สมบูรณ์เนี่ยมันแทบไม่มีเลยครับเพื่อนๆ พอมันไม่มีเลยปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรครับ มันทำให้เกิดปัญหา ปัญหาอะไรครับ ปัญหาคือเวลาปลูกข้าวไปปุ๊บเนี่ยข้าวมันก็จะมีลักษณะอาการที่เขาเรียกว่าทรงคงที่เหลืองแกนแคะไม่โต นี่คือลักษณะของกลุ่มคนที่อยู่ในสภาพที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เลยครับเพื่อนๆ ดังนั้นไอ้กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยยังคงมีความจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยรองพื้นอยู่ ที่นี่เราลองมาดูซิว่าแล้วเวลาจะใช้ปุ๋ยรองพื้นเนี่ยเราควรโฟกัสถึงเรื่องอะไรสำคัญก่อน คำถามที่อยู่ในคอมเมนต์คลิปวิดีโอเนี่ยถามว่าสูตรอะไรที่ใช้รองพื้นถึงจะดี เราต้องมาพิจารณาถึงข้อดีและข้อด้อยของปุ๋ยแต่ละสูตรแต่ละตัวให้ได้ก่อนครับเพื่อนๆ เพราะบางทีเนี่ยสมมุติง่ายๆเลย สมมุติว่าคุณคิดอะไรไม่ออกคุณนึกถึงยูเรียก่อนเลยนะ แล้วคุณเอายูเรียไปรองพื้นนะจินตนาการนะ คุณเอายูเรียไปรองพื้นปุ๊บ พอเอายูเรียไปรองพื้นปุ๊บ รองพื้นไอ้วันรองพื้นเม็ดข้าวยังไม่ลงเลย หรืออาจจะลงพร้อมกัน เช้ารองพื้นสายหว่านข้าว ก็แบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ หรืออาจจะทำได้ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับเพื่อนๆ ประเด็นมาอยู่ตรงที่ว่า และอีกกี่วันที่ข้าวจะเริ่มใช้รากทำงานอย่างสมบูรณ์ ลองนึกไปดิ ติ๊กตอก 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 เกือบ สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันลงดิน ใช่ปะ ถูกปะ ถึงจะสมบูรณ์ ถึงจะเริ่มสมบูรณ์ ผมให้เพื่อนๆเดาต่อว่า ในสภาพดินแบบเดิมๆแบบเนี้ย แบบที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะ สิบห้า วันเนี่ย สภาพดินอยู่ในสภาพไหนครับเพื่อนๆ ตอบ ตอบเลย แข็งโป๊ก แน่นปัก ใช่หรือไม่ แล้วสมมุตินะ ข้าวได้ปุ๋ยก็จริงนะ ปุ๋ยที่เราใส่นะ ได้ก็จริง ถามเพื่อนๆนิดนึงนะ มันได้กี่วัน แล้วที่เหลือจากนั้นรากข้าวจะสามารถช้อนชัยดินที่แน่นปักเนี่ยลงไปสู่ด้านล่างได้ไหม ลงไปหาสารอาหารที่มันกระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งผืนดินของเราที่ใส่ปุ๋ยเคมีสะสมมาเป็นเวลาเนิ่นนาน ไอ้ตัวที่มันสลายตัวเองยาก ไอ้ตัวที่มันตกผลึกเนี่ยได้ไหม แทบไม่ได้เลย ก็เพราะเหตุผลนี้ไงครับเพื่อนๆ มันจึงจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยรองพื้น แต่เวลาใส่ปุ๋ยรองพื้นเนี่ยเราต้องพิจารณาภาพรวมอย่างนี้ครับ หนึ่ง มันต้องละลายช้า สอง มันต้องค่อยๆปลดปล่อยตัวเอง เราอย่าไปเอาปุ๋ยในกลุ่มยูเรียมาใส่รองพื้นนะเพื่อนๆนะ อย่างนี้ไม่ใช่แนวทางที่ดีนะครับ ใส่ได้แต่ไม่ใช่แนวทางที่ดี เหตุผลเพราะอะไรครับเพื่อนๆ กลัวระบบรากข้าวจะทำงานได้อย่างสมบูรณ์ มันก็ปาเข้าไปเกือบ สิบห้า วันแล้วเพื่อนๆ สมบูรณ์นะ ย้ำนะ สมบูรณ์ เข้าใจปะ ไม่ใช่เริ่มใช้งานสมบูรณ์ ระบบรากทำงานอย่างสมบูรณ์ ฟังดีๆนะ อย่าอย่าฟังห้าวิแล้วเอามาตัดสินแล้วก็มาคอมเมนต์เลยนะเพื่อนๆนะไม่เอานะ แล้วผมถามหน่อยณวันนั้นเองยูเรียจะยังคงอยู่ไหมอ่ะมันไม่รอแล้ว มันไปเรียบร้อย เอาเราทำไงอ่ะทั้งนั้นนะเราก็ต้องเปลี่ยน mindset ไหมเพื่อนๆเมื่อมันรองพื้นด้วยยูเรียไม่ดีแล้วมันควรจะรองพื้นด้วยสูตรอะไร เยอะแยะเลยที่มีอยู่นะพอพูดไปอย่างนี้อาจริงๆไม่การพูดแบบนี้ไม่ใช่ชี้นำนะ มันเป็นเพียงแค่ยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นนะ มันจะดินอะไรไม่รู้ไม่สน แต่ mindset ของเราสำคัญเลยคือ พิจารณาก่อนเลยว่ามันต้องละลายช้าและต้องค่อยๆปลดปล่อยตัวเอง โอเคปะอ่ะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง สูตรเสมอ สอง สิบแปด แปด แปด ได้ไหม ได้ สิบหก แปด แปด ได้ไหม ได้ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ได้ไหม ได้ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ได้ไหม ได้ เห็นปะโอ้โห แค่นี้คุณก็ไม่มีแรงจะซื้อแล้วเนี่ย ไม่รู้ตั้งกี่บาทแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ที่ที่ที่สาธยายมาแค่นี้เนี่ย แล้วต้องโฟกัสอะไรอีกที่เนี่ย อ่ะ ดูสิ ดูสิว่าราคาตัวไหนที่คุณมีศักยภาพที่จะซื้อมันได้นะสองให้พิจารณาว่าความจำเป็นของช่วงเวลานั้นคุณต้องการอะไรอ่ะคุณใส่ปุ๋ยรองพื้นช่วงแรกคุณต้องการอะไรอ่ะกระตุ้นการเจริญเติบโต ดังนั้นไอการที่คุณใส่ปุ๋ย ratio หนึ่งอ่ะเป็นเรื่องที่ควรไหม ratio หนึ่งก็คือปุ๋ยสูตรเสมอหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะควรไหมไม่ควร เพราะฉะนั้นมันต้องเป็น ratio ที่โดดเลย โดดก็คือตัวไนโตรเจนอ่ะโดดเลย คืออาจจะเป็นน้ำซอง น้ำสามหรืออาจจะสุดโต้งเลยก็น้ำสี มันต้องไปพิจารณาแบบนั้นแหล้วครับเพื่อนๆอ่ะแล้วที่นี่มันมีปุ๋ยกลุ่มไหนที่มันเข้าขายบ้างอ่ะก็มีพวกอะไรบ้างอ่ะสามสิบซีซียี่ห้าเจ็ดเจ็ดสิบแปดแปดแปดสิบหกแปดแปดอืมกลุ่มพวกเนี้ยใช้รองพื้นได้หมดเลยนะ ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วนะว่า ตัวไหนที่สามารถที่จะใช้รองพื้นได้ และมันตอบสนองกับช่วงของเวลาที่ข้าวมันจะเอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างพอดี โดยที่มันไม่ต้องสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์เนี่ย ตรงนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ผมไม่มีเงื่อนไขนะเพื่อนๆนะว่า ดินทราย ดินร่วน ดินเหนียว ไม่มีนะ คือเราตีรวมเลยครับเพื่อนๆรองพื้นเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่า คือถ้าสภาพดินคุณดีคุณจะรองพื้นไหมล่ะ ถูกปะนั่นแสดงว่าอะไรครับ นั่นก็แสดงว่ามันอยู่ในข่ายของความแย่สุดจะแย่ของสภาพดินทุกสภาพดินไง มันถึงต้องกลับมาพิจารณาถึงเรื่องของการรองพื้นไงครับเพื่อนๆ โอเคปะอันนี้คือบทบาทความจำเป็นของกลุ่มคนที่ยังมีความจำเป็นที่ต้องใช้ปุ๋ยรองพื้นในนาข้าวอยู่นะครับเพื่อนๆ เมื่อเราพูดถึงสูตรรวมๆมาแล้วเนี่ย แล้วสัดส่วนล่ะ สัดส่วนต้องพิจารณาถึง หนึ่ง กำลังของต้นทุนเราอะไหวระดับไหน สอง เราพิจารณาว่าสภาพความเสื่อมโทรมและความถี่ของการทำนาของเราอ่ะมันมากแค่ไหน เอาสองปัจจัยนี้มาพิจารณา แล้วก็ค่อยๆจูนตัวไนโตรเจนขึ้น ทีนี้ถ้าจะจูนตัวไนโตรเจนขึ้น อาจจะทำให้ต้นทุนของปุ๋ยเพิ่มสูงขึ้นตามไป ดังนั้นมันก็จะมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือเพิ่มสัดส่วนของการใส่ถูกไหมครับ พื้นพื้นเนี่ยเพื่อนๆมันก็จะอยู่ที่ สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่นะครับ สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่แต่ไม่เสมอไปกับสภาพดินที่ต่างกัน สิบห้า ยี่สิบ กิโลกรัมสัดส่วนเฉลี่ยมันก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้ นี่คือกฎเกณฑ์ของกลุ่มคนที่ผมกล่าวไปข้างต้น มาวันนี้เนี่ยคนกลุ่มไหนที่ไม่มีความจำเป็นแล้วที่จะต้องกลับไปพูดถึงเรื่องของปุ๋ยรองพื้น กลุ่มคนที่ทำนาแบบผมเลยเพื่อนๆคือเราฟื้นฟูดินมาต่อเนื่องเลย เราเติมสิ่งดีๆลงไปในดินต่อเนื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อ หรือไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคเชื้อราอะไรต่างๆ พยายามทำต่อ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 มาสองฤดูสามฤดูสี่ฤดูห้าฤดูสองปีสามปีสี่ปีติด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 กันมา กลุ่มคนพวกนี้ไม่มีความจำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยรองพื้นแล้ว โอเคไหม ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่ผมได้พูดว่ากลุ่มคนที่ฟื้นฟูดินมาดีๆเนี่ยสิ่งที่ควรทำเป็นลำดับแรกเลยควรพิจารณาข้าวก่อนการใส่ปุ๋ยทุกครั้ง อย่าเอาหลักการ สิบ วัน สิบสอง วัน สิบห้า วันใส่ปุ๋ยเหมือนกับสภาพดินเดิมๆในคลิปวิดีโอเก่าๆเด็ดขาดเพราะไม่เช่นนั้นแล้วต้นข้าวคุณจะเกิดโรคทันที อีกนัยยะหนึ่งการให้สารทางใบก็เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนื้อหาของคลิปวิดีโอตรงนี้มันจะกลับไปสอดคล้องกับคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเลย ซึ่งมันจะไม่ได้มีเนื้อหาที่มันย้อนแย้งในเหตุในผลของตัวมันเอง มันจะสามารถอธิบายลำดับการจัดการและเหตุผลของการจัดการทุกสัดส่วนมาได้อย่างเป็นระบบ มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายคนพอจะมองภาพเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่ากลุ่มไหนยังคงมีความจำเป็นที่ต้องใช้ปุ๋ยรองพื้น และคนกลุ่มไหนที่ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยรองพื้นในนาข้าวอีกต่อไป แล้วก็สัดส่วนการพิจารณาเนื้อปุ๋ยตัวปุ๋ยสูตรปุ๋ยเราพิจารณาเรื่องใดเป็นลำดับสำคัญ และปริมาณการใส่เราพิจารณาเรื่องใดเป็นลำดับสำคัญ ในคลิปวิดีโอนี้แจกแจงให้ละเอียดขนาดนี้ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ